สวัสดียามเช้าครับ เช้าเย็นๆ ฝนปลอยๆครับ ข้างนอกอากาศเย็นๆนะ ข้างใน แน่นอนครับ ตื่นมาแล้วนะ สิ่งที่ไม่พลาดหรือเป็นกิจวัตรประจำวันของผมนั่นก็คือการดื่มกาแฟครับ สำหรับผมครับ นี่เลยฮะ ผมดื่ม promcoffee กาแฟของคุณล่ะ เป็นกาแฟอะไร นะครับ ทำไมผมต้องดื่ม promcoffee เพราะ promcoffee มันให้คุณประโยชน์ต่างๆมากมายนะครับ เขาบอกว่ามันมีสารสกัดนะครับจากธรรมชาติถึง ยี่สิบเก้า ชนิดนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอล หรือว่าไขมันนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าความหวานมาจากหญ้าหวานว่างั้นนะครับ ครีมมาจากสกัดจากน้ำมันรำข้าวนะครับ ผมก็เลยลองดื่มตัวนี้มาได้ สัก เกือบเกือบสองเดือนแล้วครับนะแล้วก็ติดใจใน รสชาติด้วยนะครับ สิ่งที่ได้จากกาแฟตัวนี้น่ะหรอ พอเราดื่มกาแฟไปนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งนะ ขอเรียนนิดหนึ่งว่าปกติผมเป็นคนที่ดื่มกาแฟอยู่แล้วนะครับ เช้าบ่ายนะครับ ผมก็ดื่มเช้าดื่มบ่ายนะครับ หนึ่งอาทิตย์ทำให้ เปลี่ยนแปลงอะไรหรอ หนึ่งอาทิตย์ สิ่งที่ได้นั่นก็คือการที่เราทานข้าวอิ่มเร็วนะฮะ ก็เหมือนกับทานข้าวได้น้อยลงอะนะครับ พอเราทานไปได้สักพักหนึ่งนะครับ มันก็ อิ่มนะฮะ ไม่ได้ลดไม่ได้งดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็กินตามปกตินะครับ เช้านะครับ เที่ยงแล้วก็บ่ายนะครับ แล้วก็ อีก สิ่งหนึ่งที่ตามมานะฮะ นั่นก็คือนะฮะ หน้าท้องครับ รู้สึกว่าหน้าท้องมันลดลงนะครับ สำหรับกาแฟตัวนี้นะครับ ถ้า อยากจะรู้หรืออยากจะลองดื่ม ทักทายมาคุยกันนะครับ ขอดื่มกาแฟต่อก่อนนะครับ อ้อ นี่ฮะ เห็นไหม ผมไม่ได้งดเลยนะฮะ ดื่มคู่กับขนมนะครับ ตรงนี้นะฮะ อืม อร่อยครับ ผมพร้อม กาแฟพร้อม แล้วคุณล่ะ พร้อมไหมครับ?